สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นี่เกม Princess Connect Delight กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเปิดกาชาเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นตัวละครของคุโรเอะนะครับผมสาวคุเดเล่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะ เฉยๆนะสำหรับผมก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้เก่งมากด้วยนะครับ แต่ก็เป็นตัวละคร debuff ศัตรูที่ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับสำหรับเป็นตัว แบบ ทำยังไงดีช่วยเพื่อนในการทำให้ศัตรูแบบอ่อนแอลงนะครับ ก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากไปซะทีเดียวนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่ไม่ต้องเปิดหาก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีก็ได้เหมือนกันนะครับผมกับคุโรเอะ ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวละครอยู่หลังตู้อื่นอยู่แล้วเอาง่ายๆแต่นี่แค่เป็น rate up ของตู้ของเธอเองนะครับผม มีเอาอีกด้วยเหรอโอ้ โอเค แล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่เข้ามานะนั่นก็คือยูนินะครับผมยูนิยังไม่มานะ ถ้ายูนิมาปุ๊บก็น่าจะเปิดอีกนะครับผมกับ3ดาวยูนินะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันที่ตัวฟรีก่อนเลยดีกว่านะครับผมไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ3,000 เพชรผมจะพอไหมเนี่ย ไอดีผมตัวละครดีปั๊บมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเองถ้าได้นี้มาก็ถือว่าดีนะฮะ มาติดแรกเลยดีกว่านะครับผม ดูเรื่อง เลยอย่างเงี้ย
素敵な仲間が増えますよ。
Holy shit โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะ โห นี่ก็ตู่จีนนะด้วย ตู่จีนผมยังเกยก่อนเนี่ยให้ตายเถอะ มาจะใช้กันเลยดีกว่านะครับผม ไป โอเค โอเค
素敵な仲間が増えますよ。
แม้แต่ตู่จีนผมก็ยังเกลือ โอเคนะครับผม แต่เพชรผมเหลือดีมากนะ 777 เนี่ยเพชรฟรีเนี่ย <laughs> เหลืออย่างเลขสวยนะครับผม
夏の日差しって
ผมก็เกือบกับเกมนี้อีกแล้วนะครับกับ Princess Connect Rewrite เนี่ย
開放的な気分にさせるわ よね。私ももう少し冒険してみようかしら。
แหม ถ้าตู้ กาชา limit มาเนี่ย ผมก็ขอให้ได้นะครับ เพราะว่าตัวละคร limit ทุกตัวในเกมนี้แม่งโกงมาก โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ